สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะนะครับเมื่อคืนนี่บอสบอยซ้อแอนไปเล่นอยู่ลพบุรีลพบุรีโอ้ยงานไงงานสร้างโอ้นะครับพี่น้องแฟนคลับมาให้การต้อนรับนี่หลายครับพี่น้องเออโอ้มีถึงโต๊ะเด้มีถึงโต๊ะเราก็มีถึงบัตรเข้ามาหน้าเวทีเต็ม สุดยอดสุดยอดอีหลีสำหรับในรอบนี้ของบอสบอยและก็ซ้อแอนนะครับ
หน้าเวทีหน้าเวทีเจอรักแท้หรือยัง
โอ้ยอย่ามารักแท้ทองตั้งครูร้อยกระทงกับว่ามีอยู่
ใช้ผู้ใดโสดใช้ร้อยกระทงเสียงดังๆแน่
แอนบอยก็ยังไม่ได้ลอยเลยนะคะ
เสียใจด้วยนะ
ทำไม
เนี่ยหน้าเวทีหลายคนบอกว่ายังไม่เจอรักแท้เลยแต่ว่า ผมเจอแล้ว
แมนบอก
เอ้า เป็นรักแท้ให้หน่อย
<laughs> เป็นได้อยู่ตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่ามองไม่เห็นเองเฉย
มองไม่เห็นแล้วจะแต่งงานด้วยทำไมเนี่ย
ป้าด
นี่ก็มองเห็นตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่สะกิด
อ๋อ
รู้เลย คนนี้ใช่เลย
ค่ะ
แล้วก็จะต้องย้ำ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 ให้ได้ ขอบพระคุณมากมายครับขอบพระคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือแล้วก็ทุกทุกท่านที่สละเวลามาในวันนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดขอกราบขอบพระคุณเฮียสิริโรจน์การเกษตรนะครับกับอาณาจักรแห่งนี้นะครับสิริโรจน์การเกษตรโกดังการเกษตรของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีที่ให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยแล้วก็ทีมงานอรดีแบนด์
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพาพี่น้องลพบุรีพี่น้องบ้านหมี่ ไปแข่งเรือพนมไพรลอยเอ็ด โอเกษตรวิสัย
พาพี่น้องไปเที่ยวบ้านน้องหอย
พายเรือพายเรือจังไหน พบรักวันแข่งเรือครับ น้องคนเกษตรวิสัยอายพนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องห้อย งานแข่งเรือบ้านน้องห้อยนั่งเชียร์อยู่บนพลคอยพี่พายอย่างอายถึกตา แข่งเรือลำชีมวนละอายนั่งมองฝีพายทุกๆลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายกลัวเขิน เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งบาทเงินถ้าไอแพ้ไปลมแง่แง่เชียเกิน อยากสบตานึกอายเขามองเพลินๆอยากสบตานึกอายเขามองเพลินๆดูกันเนินๆดูนานๆคอยว่า กัน บึดจำบึดจำบึดจำบึด มือเก่งเรือน้องโอดกัน น้องโอดกันมันเก่งหลายยานไอเมื่อยซื้อบักเดือยบักม่วงบักโมพร้อมปากพี่ชายเชียจนหอดตอนบ่ายนมปีพายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนมปีพายอย่าแพ้เด้ออายอย่าเรือย่ำเรือจะเข้าแข่งขันอายอย่าเรือย่ำเรือจะเข้าแข่งขันร่วมแรงกัดฟันทุกคนต้องเอาธงชัย ไป กัดใจกัดฟันกัดแขวกัดใจกัดฟันกัดแขวอย่ากัดเอาลิ้นละพี่หวังดีขอเตือนในอายเอาพาไอในกะใครใดจะมาให้เป็นเรื่องของพี่ที่สามสี่ให้เป็นเรื่องคนอื่นหักไทยทำพื้นแผ่นดินกวงแผ่นดินกวง บนเวทีเหมือนอาบน้ำเลย ใครปรบมือขอให้รวยครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับพบกับศิลปินพิเศษในวันนี้นะฮะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโชว์ใหญ่ที่หมอลำใจเกินร้อยจัดให้พี่น้องแต่ว่าวันนี้มากันทั้งวงกับทีมงานอรดีแบนด์เสียงปรบมือต้อนรับคุณแอนอรดีครับ
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูงเดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพรปู่ใหญ่สำสูงโปรดเมตตา อีลาเนเดอ อรดีแบนด์สวัสดีจ้า ไป มา ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองซัมสู ขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุงเส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตาจากวันนั้นนาเริ่มต้นมาจากสีกระนวลโรงเรียนเชิญชวนไปประกวดแข่งวงดนตรี ชิงช้าสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวียืนบนเวทีจบประกายให้มี ความฝัน ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ยังจำได้ดีเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟน มาเสียงลำใส่แค้นออดออดเอาเสียงลำมาออดออดขอพรไหวพระเจ้าใหญ่ไปรับข้างในเป็นน้ำทรงอยู่ถนอมไว้ให้อยู่นานอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้อขอ แฟนการุณอย่าลืมเด้อ มา
และนี่คือภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อหยิบมาฝากหยิบมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอยู่ลพบุรีโอ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับโอ้ยมีโต๊ะนั่งแล้วก็มีทั้งโต๊ะนี่โต๊ะได้ยินข่าวว่าสี่ร้อยโต๊ะนะครับขายเมิดขายเกลี้ยงแล้วก็คนที่บ่มีโต๊ะนี่ซื้อบัตรเข้ามาอีกโอ้ยพี่น้องลพบุรีนี่สุดยอดอีหลีให้การต้อนรับบอสบอยกับซ้อแอนนะครับมื้อคืนนี้เป็นอรดีแบนด์แบบเต็มวงนะครับแบบ full band บ่แม่นว่ามีเฉพาะซ้อแอนก็ถือว่าแฟนคลับผู้ใดไปเบิ่งมื้อคืนนี้โอ้ ถืออกถือใจอย่างแน่นอนนะครับ